มีมองฝากรถอ,อยู่บ่ว่าอย่ยล่อบเบิ่งนสมบรรยากาศก่อนเจ้าทินเงียบกริบเนี่ยหมดจอบแซดซ้ำนี่แม่นอีส่างอันนี้เช็ดเนี่ยเลย สบายดีพี่น้องยินดีตอนทับก้าสู่การเดินทางของบวงเงิินอเปาล่าอีกเช่นหนึ่งเมเนก้็ลงมาทางเมืองสนามไส้แวงอตัตเตอร์เปอเป็นครั้งที่สองนะมูมบ้านหินสมบัติ ล้อเบิ์ล้อส้มบรรยากาศอีกแค่ไหนึงทางเจดเนี่ยหมู่บ้านพี่อยูอ่ติดกับริมแม่น้ำเซกอ ยังอีกไก่เติบโคชิหอดมุบานที่ทางทีไฟบ้านนำ้ำพง เป็นครั้งแรกที่เข้าในมาทางเขตนี่บอกเคยมาจะเกิอแต่ก่อนเคยยังเป็นหมู่บ้านแบบเอ่ากแย่แน่แล้วก็เปลี่ยนไปตามยุคสมัยแน่เนะกับนาำปก โมบ้านเนี่ยก็อยู่ทางเมืองสะนามไซแขวงตัดจับเบอร์กางเหล็กไปนองเลยเก๋ยมากจังเสือโอ้เสือบักใหญ่หนีเสือบักใหญ่เปแล้เแล่วลเนี่ยก็คือห้องเบียร์กระตุ้มสมบูรณ์บ้านหลังกงส <c oughs> ังเกียตกับโบราณไปหนนะ่อยเนาะนี่เป็นเมื่อวันศุกร์ซุ่มสน หม่บ้านบ้านหาดทรายสูงบ้านหาดทรายสูงไปจะตเมมาน น้อ <No. S 2> ให้อายท่ามเนี่ยบ้านอ่าอินยังละ่ะบ้านขั้นบักเน่าจากนี่ไปยังอีกไกลเต๋อบอโบไกลบอกอ่าพอดีสิไปบ้านบุ้งแก้วโอ้โดยโดย,โดยน้องมาไปเบิงซงเออึ้นอูยหันบอโดยขอบใจเด้ออ้าวีีน้องเอ้ยยัยงสี่ไปต่อ,อยได้เนี่ยรั้งเรกเขาตรงไหนถามทางนำอ่าคนไปในบานเขาเจอกอน โบยังอีกไก่ซ่งดอยยังซิงไปต่อเรื่อยๆพี่น้องติดตามเบิ่งน้ำกันน้ำใส่อาหารกอบาหานผ้าและอาหารไก่เรื่อง หมบานของกระจอกมีเดือนต้านบานสองวัดสองฝาทางเกตชุ่มซุ่นโมบานขั้นมักนาวเป็นข้างแหลกของบุงกันกี่ได้มากถ้าเกตเนี่ยแต่ว่าหมบานที่เ้องิไปเนี่ยก็พวกคุณยังอีกไก่จำได้าาพันมักนาว ั้างแลกเนีที่เอาได้มาเนี่ยบุกยังกีไก่ต้งไก่ตอกเม่าเมที่ไปทั้งบ้านอ่าุ้งแก้วเออ เจะส่วนเป็นแบบน,น้าอนยังเป็นแบบตั้งเริ่มอ,อยู่แบบตั้งบแบบเนาะกัรเนาะฝานก็จะมีทางหลาดยางตลอดเลย ปูหัวเข้ามาหอด่วยก่อ,บอนบานขัน้นหมักเน่าเดเดินทางไปบ้านปุ้งแก้วโอหัวมันยังอีกไก่จำไรเน๊ะมาสิไปกว่าวิทบ้านขั้นวักเน่าเลยก็บหอดบ้านปุ้งแก้วเลยเขาวะเดี๋ยวว่าเขามาหอดเลยฮ บ้านบุงแก้วอ่าอยู่ทั้งเมืองสนอกใส่แคลงอัดตาปืออันบ้อมอาทางเนี่ยก็คิดว่าสิบม้มี่มู่บ้านได้ค่ะใช่อาดินแต่ว่าจะปร่อยเห็นผู้นคนเนาะมั้เน็นมุ้นบ้านเพิ่นบุ้นบ้านก็นนนจ้ดเนาะจะลงไปเบิ่ง างานแข่งขันแข่งเพื่อเบิดแหละแต่ว่าเขากันยังโบหูว่าจุดใดเขาแข่งเพื่อส่วนเ่อเฮ้ยสาวสาวบาดฟุ้งแก้วเออ,อังแหลกดีใจมากเนี่ย โอ้โหอย่างอีไกลซ่อใดจุดเขาแขงเพื่อสวงเพื่อหัวห่วยกะลาโอ้เนาะอ่าไม่เม่ห่วยดึกเพะสมตวนเด้อเขาโม่หน่ใจว่ามันยังองีกไกลซำไมใดจุดเขาแขงเพื่อสวงเพื่อเด้ เป็นอีกม่วบานหนึ่งที่อยู่ตามอ่าริมเซกมานหรือว่าอ่าแฉมเซโกอ่าเซเซกองนะว่าแม่เซกามานาบานบุ้งแก้วอยู่ทั้งเมืองสนามไทยคอยอะศพนตอนนี้ก็มาหอดเขตชุ่มซ้นม่บ้บานของเพิ่นเลย พ่อน่ใจว่าเพื่อนี่ลงแล้วหรื่อบอลงแ่งแล้วหรือบอได้เนี่ยเดี๋ยวมาเบิองอยู่นี่มิมองฝากรถยูบอโมบ่บานบาทปุงแก้วทอ,อดเด้อพี่น้องบาทปุงแก้วเอฟซี 4, ทางเนี่ยยากยูใส่ท่าเข้าสวงเพื่อพ่อเนี่ย หมดแล้วนอนีตสามน้ำกัดป่ามัจีิคือเคิร์บออยู่ทางนี้เออยักยุใสถ้ารักใส่มองไหนแล้วมองโผล่ลงนี่เออเออ มีหม่องฝากรถอยู่บ่ะเด้มีหม่องฝากรถอยู่บ่าวะสิบรถเจ็สิบ,สบ,สบเอาฝาไว้ใส่บ้านนี้ยพร่ีบ่อนให้ฮะฝากรถได้บ้านเนี่ย เดี๋ยวสีรอบเบิง่งบรรยากาศภายในโม่บวานเป็นก้อนเดี๋ยวจังสีลงเบิ่งเขื่ออีกเท่นหนึ่งหลานข้าเออน่าจะสุดประมาณนี้แล้วโมบ้านบ่มีบ่อนเขาับฝากรถได้ยอยนทีมาบ้านน้ำกงก็คือกันบ้านนี้คือกันเข้าบ่อแบบว่าบ่ฮับฝาก ยวขิบไปห้ามองจอดไปใส่ก่อนนี่เยอะมองจอดแค่นี้ก่อนเออชุดปล่อยเหือกับโบไก่ปันใดประมาณหา้าลอยเมตร ได้เติบอยู่แต่ว่าเป็นจุดเป็นบอนมา,าบอท่านยิงหลอกเดียวเดี๋ยวสิไปต่อก่อน นเจ้าทินเงียบกลิเนี่ยหตอบแชทซ้ำย่าละเบิงบรรยากาศไปในอ่านก่อนอั้งแรกเด้อ่ได่มาแปลว่า<อ>ส่วนลายจะมีแต่คนภายในบ้านเขานี่แหละมาเชียมาเนี่ยคนทางบ้านอื่นมาบป่าคอยไลาย เอากระปิ่นข้างแรกมาจากสาเสท่าก็คือสีมีแต่ห้าผู้เดียวมีหานขอหานข่าอยู่ใหญ่จักหน่อยทีอย่างไปเบิงภายในมันบ่มีมองฝากรถที่นอกเลยนะบ่สิฝากรถจังใดขายเครื่อนอย่างน้นต,งต่างๆนอะ่ะมีอยู่ เงียบกิบสบายดีโอผู้บ่าวมันบบม,มีมองฝากรถพี่น้อง้ามอ่าบ่ห้ยเอารถจักเขาไหนย,ยังต่างๆเพราะว่ามันเป็นอ่ามู่บานที่มันยางแคบแน่และก็สถานที่อ่าเบิ่งเฮื่อกะมันเปิดจุดเป็นบอนมีโฮมไล่บอนอยู่พี่น้องตามเพื่อนตามบ้านขราเจ้าอะไรมาหอดเนี่ยโบเห็นเจาทินเป็น เถื่อกกาเป็นหอกสุดท้ายแหละเขาเจ้าขึ้นเลยอ่าสีพายเขาเจ้าสีึ้นบอดายเห็นเถื่องานเนี่ยมาบอดายเห็นเถื่อมีวงเสพยกเครื่เออมีวงเสพยกเครื่นเนี่ยเออหามองจอดรถก่อน <laughs> ขึ้นเลยเปดิดตู้หนอบเลยเอ,อาเตาเลยเนาะ 100บ0ตัวได้แลตนี่บ่ เราสิบขันกียกีเขาห้าสีหน้าอีกบานนี่เขาหน้า ออยู่บ้านเพื่อนแต่หาวาหา่าเขาเชนำหาเพื่อนอ่าอ้ายเขาคนทั้งบ้านเขามาเอาไม่หายเลยบ้านีอ้บ้านโอ้ก็เป็นอีกมอนหมู่บ้านนึงแน่นอน ดีโยตามพิมเซกามานเลอกอยู่ทางใดเขาชาเขาสวงเถอะ ทาเคือออยู่แถวไหน บนแขงเขือภายในบาท I'm มาฮอดเลยบัานเนี่ยเซหาะไอโอ้อยู่หน้าโอ้โหมาหาไอร่อนเพื่อน ไายแนวแท้อันนี้คือบบไปเบิ่งสวงหอกสวงเฮือนำมู <c oughs> บ่ม่วนโบซืบ่นอันนี้แม่นอีซังอันนี้เช็ดเนี่ยเียมมกาเบียมโมู